แต่สี่ทุ่มตีห้ากะบอลง มีผัวแก่นั่นสบายหลายอย่างเวลาอยู่ว่างๆให้ผัวแก่เชยชมพูดถูกใจให้แกจับเส้นผมให้ผัวแก่ดูดนมที่สมใจคนเจมีผัวแก่นั้นระวังนิดหน่อยเหตุที่หยังกะค่อยๆผัวแก่ไม่ค่อยจะมีแรงพอตอนดึกผัวแก่ก็หมดแรงขึ้นตั้งแต่ตอนแรงตีห้าถึงจะลงจำไว้เถิดพ่อหนุ่มดวงแดหากไผเอาผัวแก่ยันผู้นั้นตายโหง หาลังเถื่อเท่าสิไม่ยอมลงเดี๋ยวแก่ขึ้นบางทีไม่ยอมลงเดี๋ยวเย็นจิตตายโหงเจอคนเท่ากระทิงแดง แม่นบ่น้องผู้ใหญ่ ลูกเคยผู้ใหญ่ ข่อยบ่ท่านว่าผัวผู้ใหญ่เลย โอ้ยก็คือเป็นบ้าเถอะมึง หลานเอออีนี่กระไดมึงก็เบิ่งเจ้าของเนี่ยหลานเคยผู้ใหญ่พะนะ สิไปเป็นพ่อบักเสกที เพราะฉะนั้น นาคจังไหนมาบวชในศาสนาพุทธเพราะว่านาคนี่ขึ้นมาเที่ยวเมืองมนุษย์เห็นพระสงฆ์เศร้าพุทธเกิดศรัทธายิ่งหลิงเห็นสงฆ์ทรงผ่ากาสาเหลืองอารามงามเทิงตายางยองล่องเต่ากะบอสวมสำรวมไกลอีกด้วยย้ำยางดูสงบครบไตรสามทวารดีกะบอมีบกพร่องนาคมันมองดูแล้วมีใจฝักไฟคิดอยากบวชสืบสั่งอันทรงผ้ากะห่มเหลือง ภิกษุพ่อรู้เรื่องเลยบวชนาคเป็นพระบวชภิกษุให้เขาไปอยู่ป่าดงพงดาวบัดว่านอนรับแล้วเลยกลับกายเกิดเป็นนาคพระสงฆ์ไปพบพ่อข้าวนั้นจังตะลึงจึงไปทูลแก่เจ้าสมณโคดมพระบรมคู่เรียกหามาทานเดือละฉันสัตเสือพระวินัยบ่ให้บวชพระองค์ตรวจเบิ่งแล้วก็เลยได้บอกไป บอกว่าตัวเจ้านี่ให้ซื้อกอกเร็วไว้นาคเสียใจให้ห้อนดังคนสิเป็นบ้านาคจังว่าการต่อไปภายหน้ายามมีคนสิมาบวชข้าขอฝากซื้อไว้ขอหอยใส่น้ำแน่เด้อท่านบ่ให้บวชอีหลีข้าขอฝากซื้อนาคไว้ในศาสนาพุทธแน่เด้อข้าขอฝากซื้อนาคไว้จนตลอดประวัติศาสตร์องค์พระศาสดาจารย์จังรับคำเบาไว้อยู่ต่อมาพวกไทยเฮาเล่าท่านเลยมีการบวชลูกบวชลูกยังถูกใส่สีว่านาคสานาคสีนาคมีนาคมานาคพัดนาคปอนนาคอุ้ยนาคเมฆนาคเหลี่ยมถูกใส่สีว่านาคไว้นาคหมูน้ำมาเท่าสวน เอาสิว่าถือเอ้ยซื้อน้ำมูอยู่วงเดียวกันนาคสวนมูนั่นละพุ่น ถูกใส่สีว่านาคไฟมาเท่าสู่วันคำว่านาคปานั้นแปลออกเป็นคนแปลออกเป็นไทยแปลว่าคนบริสุทธิ์บ่กระทำกรรมชั่ว แสดงว่าสิฮอดมองเจ้าภาพขึ้นห้านละเด้บัดนี้เนาะ แปลเป็นตัวสุดซึ้งถึงใจบอกว่าโยกปาริยานางฟังไว้ กะบ่ไข่ มาเด้อหำปอนหำปอนเด้อหาผ้าขอแม่นางเย็น เอาขอเวลาให้เจ้าภาพสักก่อนเนาะแม่เนาะ เขาจังเล่นบัดนี้ให้เพิ่นทำพิธีทำหน้าที่ของเพิ่นแล้วๆเพิ่นก็อยากพักผ่อนเข้าใจเจ้าภาพอยู่ สองมือสามมือสี่มือ ใจดีคือน้ำสางใจงามคือน้ำบ่อพอผู้ใหญ่เอ้ยเจ้าภาพ หมอลำเจ้าภาพเด้อ